รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบห้าเสนอรายการ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนนักข่าวกีฬาสายสู้สายดิ้นวันนี้เขาดีดตัวเองออกมาจากแวดวงสื่อสารมวลชนและตั้งตัวได้ด้วยธุรกิจรับติดตั้งมุ้งจีบนะ <laughs> จะบอกให้ไซน้อยนนทบุรี
ชีวิต
ต้องสู้
เกิดเป็นคน
ต้องสู้ชีวิต
ดุจเดียวกับ
คุณสมชายมจมุงจีบ
ถ้ามีความคิดดีรับรองทางตันไม่มีเดินไปได้ดีตลอดเส้นทาง
คิดดูดีๆถ้าน้องจะมีแฟนใหม่เจ้าจะเปลี่ยนใจลืมพี่ลงจริง
ในวันทำบุญขึ้นบ้านใหม่ของคุณสมชายศรีรังไพโรจน์อดีตนักข่าวสายกีฬาคนนี้เขาย้อนความทุกข์ยากความยากลำบากให้ฟังเมื่อครั้งเลิกเป็นนักข่าว
พ่อแม่ตอนนั้นคุณพ่อก็ติดคุกเป็นเสือเก่าไปยิงคนแล้วโดนจับได้แล้วก็คุณแม่พอหมดคุณพ่อไปก็ต้องเอาผมไปฝากวัดพอจบปเจ็ดปุ๊บก็เข้ามาอยู่กรุงเทพมาขายถ่าน ขายถ่านคือรถขายถ่านเนี่ยฮะขายถ่านจนส่งตัวเองจบปริญญาตรี
ผ่านทุกเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างต่อสู้ดิ้นรนเพื่อให้ครอบครัวอยู่รอด
โอ้ยชีวิต จะมีใครรักกันเท่าฉันรักเธอ จะมีใคร
เรียนจบเลิกขายถ่านมาทำเป็นเซลล์ใฝ่ฝันอยากจะเข้าวงการทีวีปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เด็กมาอยู่กับพี่โย่งเอกชัยนพจินดาทำสายฟุตบอลด้วยกันพี่โย่งเสียพี่ตุนุนกัดก็ดึงเข้ามาอยู่ในวงการมวยทำข่าวมวยพี่นุ้ยก็มาอยู่กอล์ฟดีกว่าอยู่กับพี่ก็อยู่วงการกอล์ฟมาสิบแปดปี
ทลายกำแพงกับดักของชีวิตกำแพงแล้วกำแพงเล่า
โอ้ชีวิตคิดไม่เข็ด อ่าเหมือนดังเป็ดมาเลี้ยงไก่ ชีวิตต้องต่อสู้กันไป ยิ่งกว่าไก่เลี้ยงเป็ด แต่เลี้ยงกันไปเลี้ยงกันมา จนวันนี้วันหน้าสำเร็จเตรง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 เตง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 เป็ดจริงไปได้กับไก่
ที่สุดเจอคนแนะนำให้ทำธุรกิจมุ้งจีบรับติดตั้งตามอาคารบ้านเรือนเพื่อป้องกันยุงและแมลงเข้าบ้านเบื้องต้นคิดไม่ออกว่าจะดีหรือไม่เพราะคนละอาชีพกันเลย
เสียชอบเที่ยว เมาอีกครั้งเดียวแล้วจะให้นอนนอกมุ้
เปิดบริษัท organizer ปีเดียวเกิดปฏิวัติขึ้นมาจบอีกขับแท็กซี่เลี้ยงชีวิตเจอเพื่อนทำบ่อฟาร์มปลาชะโดส่งโรงแรมไปได้ดีบังเอิญปฏิวัติอีกดวงซวยจริงๆมาขายก๋วยเตี๋ยวไก่บังเอิญมาเจอเพื่อนอยู่คือคุณคมสันชักชวนไปชักชวนมาช่วยกันทำพี่มาลองดูก่อนก็เลยมาทำจนทุกวันนี้ผมยังไม่ลืมผู้มีพระคุณท่านนี้
แต่เมื่อได้ลองทำดูปรากฏว่าเดินไปได้และเดินไปได้ดีด้วยจนวันนี้งานล้นมือจึงมีการทำบุญขึ้นบ้านใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
ได้คุยถึงความบากบั่นในชีวิตนะฮะแล้ววันนี้ก็ได้ รู้ทั้งซีรีส์นะครับซีรีส์ของชีวิตนะตลอดมานะครับแล้วก็วันนี้ก็เป็นการรวมผลของคนเป็นเหยื่อนะครับคือเป็นเหยื่อในการติดตั้ง มุ้งจีบของแกนะครับ
ที่
นนทบุรี
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าทางเดินยังมีและเดินได้เดินดีไม่มีทางตันถ้าเรียนรู้มันครับ
ขอให้คุณสมชายและกิจการมุ้งจีบของเขาจงเจริญจงเจริญ <laughs> จงยืนยาวสืบไปไม่ว่าใกล้ว่าไกลเพราะเป็นสิ่งดี กำลังใจ จากน้องพี่มากมายเลยนี่มาช่วยคุณสมชายไม่ว่าปีกลายปีนี้หรือปีหน้า ดันดันดัน
ข่าวดีๆกับพี่คำรณหว่างหวังศรีชีวิตจะดีน้องพี่ต้องต่อสู้ลูกท้อไม่ทานแล้วเราจะพุ่งทะยานไปสู่ความสวยหรูเชกเช่นคุณสมชายศรีรังไพโรจน์อดีตนักข่าวกีฬาคนนี้ที่นนทบุรีนะ <laughs> จะบอกให้
กำลังใจ จากน้องพี่มากมายเลยนี่มาช่วยคุณสมชายไม่ว่า